เอา โอ้ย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 จะกระโดดแล้ว จะกระโดดเลยเว้ยจะกระโดดเลยเว้ย ไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่โอ้ ย นู่นนะครับตัว เล็กมันนำหน้าแล้วครับโน่น โอ้ ดื้อจังเลยนะครับนี่ นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ตัวเจ้าตัวเล็กก็ดื้อจังเลยนะครับมาก็กระโดดขี่เลย เฮ้ยมาแล้วก็กระโดดขี่เลย นี่นะครับนี่ <laughs> มานี่มานี่มานี่ จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดเอาวิ่ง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  วิ่งแล้วเว้ยวิ่งแล้วเว้ย วิ่งแล้วเว้ย วิ่งแล้วเว้ยโอ้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ลุงหว่างก็มานานะครับนี่ ถนนหนทางก็เสอะแสะจังเลย ถนนหนทางนะครับโอ้นะครับนกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่าแล้ว โอ้นะครับโอ้ ไปดูข้าวของลุงหว่างก่อน สุกแล้วนะครับโน่น ข้าวสุกแล้วครับนกโน่นนกก็เยอะแยะจังเลย นี่นะครับไปแล้ว โน่นนะครับ ครับนี่ก็ เจ้าตัวน้อยก็นำหน้านะครับ โอ้นะครับนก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  นกนะครับไปแล้ว ไปดูข้าวลุงหว่างเนาะ ดูข้าวลุงหว่างก่อนนะครับ ดูข้าวลุงหว่างเลย โอ้ ไปดูข้าวลุงหว่างนะครับ ข้าวในนาของลุงหว่าง สุกแล้วนะครับ จะได้เกี่ยวข้าวตากฝนซะแล้ว นี่ครับนี่ก็ เจ้าตัวน้อยนี่ก็นำหน้า <coughs> เห็นลุงหว่างที่ไรดีใจทุกทีแหละสองตัว แต่นี้ก็ ไม่ค่อยออกมานะครับ แต่ถ้าลุงหว่างไป เล่นด้วยโอ้ กระโดด เลียหน้านั่นแหละเลียหน้า เลียหน้าเลียปากลุงหว่างนั่นแหละ เจ้าตัวน้อยเนี่ยดื้อ เอาจะไต่ได้บ่เอา ไต่ได้บ่ เอาไต่ดูไต่ดูโอ้ไต่ได้นะครับเก่งจังเลย <laughs> เก่งจังเลย เอาลุงหว่างจะไต่ได้บ่ โอ้ลุงหว่างก็เก่งเว้ย ลุงหว่างก็เก่งก็เก่งไต่ได้ นะครับนกนางนวลนะครับนู่นนะครับ นี่นะครับบินอยู่วึ่งวึ่งอยู่ ครับนี่ก็น้ำเยอะแยะเลยนะครับนู่น ครับนี่ก็ไปดูครับไปดูมีแต่น้ำนะครับข้าวก็ตั้งท้องแล้วนะครับนี่นะครับ ข้าวตั้งท้องแล้วไปเลยนะครับไปดู นาของลุงหว่าง ก็ใกล้จะได้เกี่ยวข้าวแล้ว ใกล้แล้วนะครับใกล้จะได้เกี่ยวข้าวแล้ว ไป ไปเลยไปเลยเอานำหน้าเลยเป็นหัวหน้าเลยเอาไปเลย ไปไปไป ยาวไปยาวไปไป <laughs> โอ้ยมันกลัวอะไรเนาะ หญ้ารกมันก็กลัวสัตว์นะครับกลัวงู เดี๋ยวงูจะกระโดดออกมา โน่นนะครับคันนาอันนี้รกเอามันก็ เอาจะกล้าไปบ่ เฮ้ยมาทางนี้ทางนี้นี่ มาทางนี้ โอ้ยลุงหว่างก็กลัวเหมือนกันนั่นแหละ ลุงหว่างก็กลัวเหมือนกัน อึบ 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 ครับแล้วก็เดินมาเดินมาเลยนะครับ ไปดูข้าวโอ้ข้าวสุกแล้ว จะได้เกี่ยวข้าวตากฝนแน่ๆแหละ โอ้ยคงจะลำบากมากเลยนะ จะได้เกี่ยวข้าวก่อนเพื่อนนะ เพราะว่าจะต้องเกี่ยวแล้วก็จะต้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะต้องหุบหอบเข้า โอ้สุกแล้วครับสุกแล้ว นี่นะครับไม่ได้มา2 วัน 3 วัน ข้าวสุกไม่รู้ตัวครับ โอ้ นี่นะครับข้าวของลุงหว่างสุก เหลืองอลามซะแล้ว โอ้ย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  <laughs> ครับข้าวของลุงหว่างสุกแล้วนะครับนี่ ดูเลยนะครับ FC ดูข้าวของลุงหว่างสุกแล้วนะครับนี่นะครับ ข้าวของลุงหว่างสุกเลยนะครับ นี่นะครับ FC นะครับดูเลยนะครับ โอ้ดูข้าวของลุงหว่างสุกแล้วนะครับ นี่นะครับ โอ้ยสิ้นเดือนนี้ก็ได้เกี่ยวแล้วออกพรรษาเลยมั้ง หรือว่ายังไม่ทันออก แต่ว่าลุงหว่างก็ต้องรอให้ออกพรรษาก่อน เอ๊ะออกพรรษาปี เหลือกี่วันเนาะ โอ้เลยครับข้าวของลุงหว่างสุกแล้วนะครับ สุกแล้วสุกแล้วนะครับนี่ ข้าวของลุงหว่างนะครับสุกแล้วเด้อ FC เด้อมาเกี่ยวช่วยลุงหว่างด้วยเด้อ เกี่ยวคนเดียวสงสัยจะ ไม่ทันฟ้าทันฝนแน่ๆละ จะหอบ หนีฝนอ้าวมีหนูมากัดรวงข้าวด้วยนะครับนี่ หนูกัดไปหมดเลย <laughs> โอ้หนูก็หิวข้าวก่อนนะครับนี่ จะกินข้าวก่อนลุงหว่างนะครับ เขาว่าคนทำยังไม่ได้กิน คนกินไม่ได้ทำนะครับนี่ เจ้าหนูนะครับกินก่อนเลย ข้าวของลุงหว่างมันหอมเด้อ โอ้ นี่ครับนี่ครับ ดูเลยดูเลย ข้าวสุกแล้วนะครับข้าวสุกแล้ว ข้าวออกเต็มรวงสุกแล้วนะครับสุกแล้ว โอ้โห ข้าวของลุงหว่างสุกแล้วนะครับ นู่นนะครับมองไปเลย มีแต่ข้าวนะครับ หนาอึมครึม หนาอึมครึมเลยนะครับอ้าว เจ้าตัวนี้ก็หิวน้ำซะแล้วนะครับ <laughs> เอาจะลงอาบน้ำเอา อาบน้ำแล้วครับอาบน้ำแล้วเอา มันก็ร้อนเนาะ ร้อนอบอ้าวนะครับจะอาบน้ำซะแล้วนะครับ นี่ ครับครับ นี่นะครับนี่ก็ใกล้จะสุกเหมือนกันครับ นี่นะครับ น้ำเยอะแยะเลยนะครับนี่เดี๋ยวลุงหว่างให้ดูน้ำ <laughs> เพราะว่าลุงหว่างตันน้ำไว้นะครับเหลือเยอะแยะเลยครับน้ำเดี๋ยวจะให้ดูทั้งสองฝั่งนะครับครับนี่ก็คันนานะครับ ลุงหว่างตัดแล้วนะครับ ตัดได้ จะถึงเดือนแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนะครับ ดูเลยครับดู นาของลุงหว่างนะครับโอ้ข้าวสุกแล้วครับ นั่นไงครับข้าวสุกเรียบร้อยนะครับ ดูนะครับนี่รวงข้าวทั้งหมดนะครับนี่นะครับรวงข้าวทั้งหมดนะครับ จะสุกแล้วนะครับนี่ โอ้ข้าวของลุงหว่างจะสุกแล้วออกพรรษานี้ก็ได้เกี่ยวแล้วมั้ง นี่นะครับเจ้าตัวน้อยนั้นไปซะแล้ว อันนี้ก็นั่งเฝ้าลุงหว่างอีกแล้วนี่ <laughs> โอ้ ครับนี่ก็ข้าวในนาของลุงหว่างนะครับสุกเรียบร้อยนะครับแต่ว่าจะต้องรอ เกี่ยวกันโน่นแหละครับ โอ๊ยโอ๊ยมดแดงมดแดง มดแดง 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 ครับ แล้วก็น้ำเยอะแยะเลยนะครับ นี่ น้ำนะครับ น้ำ นี่นะครับ น้ำของลุงหว่างนะครับ โอ้ ครับ นี่ก็น้ำไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับ นี่นะครับ น้ำเยอะครับ น้ำเยอะนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงน้ำแล้วนะครับ ทีนี้ ข้าวของลุงหว่าง สวยๆ เลยนะครับ อ้าว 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 <laughs> เจ้าตัวนี้ก็วิ่งมา จะกระโดดขึ้นลุงหว่างอีกแล้ว <laughs> โอ้ย ดื้อจังเลยครับนี่ ดื้อจังเลย ดื้อจังเลย <laughs> ดื้อจังเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ ครับ นี่ก็ลมพัดวิววิวนะครับ ใกล้จะหน้าหนาวแล้วนะครับนี่ ใกล้จะหน้าหนาวแล้วนะครับ โอ้ย เจ้าตัวนี้ก็มากับลุงหว่างตลอดเลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ข้าวในนานะครับ ลุงหว่าง สุกแล้วนะครับ สุกแล้วนี่ ไปทางไหนดีเนาะ ทางนี้เนาะ ครับ แล้วก็ข้าวสุกแล้วนะครับ ข้าวสุกแล้ว